สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาโชว์ว่าเครื่องล้างจานใช้ยังไงนะคะ เนื่องจากไปกลับบ้านไปที่ไทยเนี่ยก็จะมีนะถามว่าเครื่องล้างจานเนี่ยใช้ยังไงนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยยังไม่ค่อยมีเนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยาล้างจานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องล้างจานนะคะ จะสังเกตว่ามันมีใบพัดอยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นชั้นวางจานด้านบน แล้วก็มีที่ให้วางของอีกด้านบนเล็กน้อยตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย จานที่เราใช้เสร็จหลังกินนะคะ เราก็เอามาใส่ในเครื่องล้างจานแบบนี้นะคะ คือแบบไม่ต้องล้างเลยก็ได้นะ คือรอให้มันเต็มก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ฝ้ายจะทำการล้างเลย ตรงนี้จะเป็นฝาหน้านะคะ น้ำยาล้างจานใส่ไปตรงนี้เนาะ แล้วก็กดลงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ แบบนี้ ข้างหน้านะคะเขาก็จะมีให้เลือกว่าจะทำความสะอาดแบบไหนนะคะ จะทำแบบ heavy เลยไหม automatic หรือปกตินะคะ แบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็จะมีแบบแห้งสนิทแบบ extra dry นะคะ มีหลายแบบนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มนะคะ ก็เลือกโหมดที่เราจะทำความสะอาดนะคะ ของฝ้ายมันเซตไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าเป็น automatic นะคะ ก็แค่นี้ค่ะ เราก็กดปุ่ม start เครื่องก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ อารมณ์แบบเหมือนแบบเครื่องซักผ้าบ้านเรานะคะ ก็จะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอยู่ในห้องครัวอเมริกานะคะ เกือบทุกบ้านนะคะ ระยะเวลาในการล้างก็อยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง 25 นาทีนะคะ พอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะออกมาแห้งอบร้อนให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนฟังเสียงนะคะ แล้วก็มีน้าถามมาว่าจานมันจะหมุนแบบเหมือนเครื่องซักผ้าหรือเปล่านะคะ มันไม่หมุนนะคะ มันจะคงอยู่ในตะกร้าที่เราเอาใส่ไว้นะคะ มีแต่ว่าไอตัวปั่นด้านล่างมันจะหมุนน้ำขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดตัวจานค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบ 2 ชั่วโมง เปิดดูนะคะ เห็นไหมควันอบออกมาเลยนะคะ อันนี้ก็อบร้อนเรียบร้อยนะคะ อบแห้งนะคะ ดูจานร้อนมากเลยนะคะเนี่ยหยิบออกมาสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ช้อนเชิญอะไรก็สะอาดเรียบร้อยนะคะใครกำลังสนใจอยู่ฝ้ายก็แนะนำนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ เพราะว่าเราทำกับข้าวก็เหนื่อยแล้วต้องมานั่งล้างจานเนาะ อันนี้ก็จานไม่ต้องล้างนะคะทำกับข้าวอย่างเดียวนะคะ เรียบร้อยค่ะ